ตามหลักตามประเพณีว่าทั้งสองฝ่ายยินยอมกันไหม วันนี้ทางเจ้าบ่าวมีคุณพ่อคุณแม่มาก็จะให้คุณพ่อหรือคุณแม่ก็ได้กล่าวคำขอ ลูกสะใภ้ กับทางฝ่าย หญิงก่อนนะครับว่าทางฝ่ายหญิงเขายินยอมไหมที่จะให้ลูกสาวมาเป็นภรรยาลูกชายเราหรือจะเอาลูกสาวเขามาเป็นสะใภ้เรา นะครับอ้าวจะให้คุณพ่อหรือคุณแม่กล่าวขอกับแม่หรือขอกับปู่ ขอกับปู่อ้าว เชิญนะครับ ดังๆนะครับ ไม่มีไหม
แล้วมันไม่หมดว่ะ เฮียให้เขาเก้าอี้วางอีกคนละตัวได้ไหม เขาจะได้นั่งข้างบนหมดเลยไง
บอกที่ขอเก้าอี้ให้พ่อแม่นั่งตั้งโต๊ะ
นั่งให้มันจะได้
เออ
ดูสวยกว่า
เฮ้ยเอาเก้าอี้ให้พ่อแม่ฉันนั่งโต๊ะดิ เอาเก้าอี้มาสองตัว
อ้าวครับการสู่ขอทั้งคุณพ่อคุณแม่ทั้งฝ่ายชายก็ได้สู่ขอ
เสร็จแล้ว
คุณพ่อคุณแม่และคุณปู่คุณย่าทางฝ่ายหญิงแล้ว ทางคุณปู่คุณย่าและคุณพ่อคุณแม่ก็มีการยินยอมอ้าวยกให้แต่ก็ขอฝากทางคุณพ่อคุณแม่ฝ่ายชายด้วยขอให้รักและเอ็นดูฝ่ายหญิงช่วยอุปถัมภ์ค้ำชูนึกว่าเป็นลูกอีกคนหนึ่งด้วยกันแล้วกันนะ
ครับ
ช่วยกันเลี้ยงช่วยกันดูแล้ววันนี้เราก็ต้องให้ทุกท่านที่มาอยู่ในหน้าที่นี้เป็นสักขีพยาน ว่าในการมั่นในวันนี้ทางเจ้าบ่าวคุณพ่อคุณแม่มีอะไรมามั่นเจ้าสาวของเราในวันนี้บ้างครับ
คือที่เราตกลงกันไว้นะฮะว่าเราจะให้ทอง
6 บาทค่ะ
6 บาทนะฮะ แล้วก็ วัฒนธรรมทางฝ่ายหญิงคือจะเรียกร้องแค่ห้องท้องก่อนแล้วก็เงินนี่เมื่อเรา ได้เลิกยามงามดีเราตกแต่งเรียบร้อยเราจะนำเงินมาสินสอดมาให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะโอเคค่ะ
ครับ
ครับวันนี้ก็เลยมีทั้งแหวนที่จะสวมมั่นกัน
ครับ
แลกแหวนกันแล้วก็มีสร้อยข้อมือ สร้อยคอ
ครับ
และในนี้อะไรครับ เนี่ยนี่อันนี้
อันนั้นก็ตอบดอกไม้
อ๋อกระตอกของไม้นึกว่าซ่อนทองมาอีก นะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวผู้บ่าวสาวจะแลกแหวนกันก็เดี๋ยวจะให้ คุณพ่อคุณแม่ถือแหวนไว้คุณปู่คุณย่าถือแหวนไว้นะครับเดี๋ยวจะได้ให้ไปรับเจ้าสาวออกมาเพื่อจะเข้าพิธีหมั้น อันนี้ส่งให้พ่อกับแม่ถือไว้ พ่อ แล้วก็ให้ปู่กับย่า ของใครอันไหน ให้ปู่ย่า เอาละครับเมื่อเป็นที่ยินยอมกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่าจะยกลูกสาวให้ เจ้าบ่าวทำหน้าที่ยังไง อยากได้เจ้าสาวไหมอยากได้ฝ่ายหญิงไหมอยากได้ต้องไปตามตัวมาแต่ว่าเราเป็น เอาตามประเพณีนิดนึงจะเดินไปเองอ่ะเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าเข้าออกตอกนี้เคยมาแล้วที่เราเปรียบเสมือนเราไม่ได้มาเลยนะเพิ่งเจอหน้าชัดเลย คุณแม่ช่วยพาลูกเขยไปรับลูกสาวมาออกมาหน่อยแล้ว
ไปลูกไป
ไปลูกไป
ไม่ออกเลย
ไอ้ อยู่ไหน
อยู่ไหนตาม
ไอ้อยู่ไหนเนี่ย
มีอะไรมาแลกแล้ว
ขอตังค์หน่อยเลย
ไม่เหมือนที่ตอน
มีอะไรมาแลกไหมคะ
จริงเล่นเอง เล่นเอง
คือมันต้องแบบขึ้นไปง่ายๆไม่ได้ ไม่ได้นะคะ พี่ไอ ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่รอไม่รอ
จะมาเอาหลานฉันไปได้
พี่ไอ พี่ไออยู่ไหน
เสียงดังไม่พอค่ะ
ไม่ได้จะไม่ผ่าน
เอาดังกว่านี้
เอาดังอยู่ไหนจ๊ะ
เอาไม่ได้ยิน
พี่ไออยู่ไหน
ป้าไม่ได้ยิน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาอะไรอีก
ขอได้ยินคำพูดหวานๆบอกรักน้องไอซ์หน่อยไอซ์จ๋ารักไอซ์จังเลย ไปไปเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอ
แม่ขาสั่น
ใจด้วย อย่าหนีอย่าตกบันไดนะ
วิ่งลงมาเลยวิ่งลงมาเลยปล่อยแขนกันลงมาลูก
จับมือมา
ไปง่ายๆเลยล่ะ
สวยครับ เดี๋ยวภาพจะได้ออกมาได้สวย
ไม่พ่อใหญ่ ไม่ได้ยกเก้าอี้ไปเลย
อ่ะเราลุงวัดไปนั่งไหน
ไหวเปล่าเดี๋ยวหลัง ไม่ใหญ่
แล้วนั่งพ่อแม่ใหญ่นั่งแล้วพ่อแม่นั่ง
ได้ไหมครับได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหม
คุณประชาชนเขาไหม
เคยดูครับ
และคำนำหน้าเขาเขียนว่าอะไร
นายเอ้ยนางสาวนางสาวนางสาวแซวไงแซว
ไม่ใช่ นางสาวจริงนางสาวจริงป่ะ
นางสาวจริง
นางสาวจริงอ่ะ ไม่ใช่เขียนว่านางฟ้านะ
เขาเขียนว่านางสาว นางฟ้า
ก็มันผิดปกติไง
โอเคครับ
เอาละครับเดี๋ยวจะได้เข้าพิธีในการ สวมนะครับเดี๋ยวถามชื่อก่อนเจ้าบ่าวชื่ออะไรนะ
ชื่อกอล์ฟครับ
อะไรนะ
กอล์ฟครับ
กอล์ฟ ไอ กอล์ฟกับไอเดี๋ยวจะให้น้องกอล์ฟมั่นน้องไอ ก่อนจะมั่นก็คือต้องไปรับแหวนจากคุณพ่อกับคุณแม่ นะครับไปรับแหวนจากคุณพ่อคุณแม่โดยการที่กราบลงไปที่เท้าของคุณพ่อคุณแม่สามครั้งกราบแบบแบมือนี่แหละคือพระอรหันต์องค์แรกที่อยู่ในบ้านของเรา ที่ทำให้เราได้เติบโตมาและมีวันนี้ เอาไปรับแหวนมา กราบลงไปสวยๆที่เท้าของท่าน กราบไปสามครั้ง รับแหวนมาเลยลูก แล้วกลับมา กอดหน่อยชื่นใจ กลับมานั่งที่เดิม เข้าไปชิดๆกันลูกจะอยู่เป็นตัวคนเดียวกันแล้ว หยิบแหวนขึ้นมา บรรจงสวมมือซ้ายให้ฝ่ายหญิง
อันนี้เอาออกหมดเลย อันนี้ของผู้ชาย
ก็ต้องสลับกันดิเอาอันนี้ก็ต้องอยู่ของฝ่ายหญิงไว้
เอาออกหมดเลยครับ เอาข้างๆครับไว้ข้างๆ
ใช่ ยาย ต้องสลับ
เอาไว้ให้ติดเสาไฟหน่อยเลยครับข้างในเนี่ย
ทั้งหมดเลย
เอาตรงนั้นแหละครับ เดี๋ยวค่อยส่งให้กันครับ
อันนั้นถูกแล้วลูกวางไว้ก่อนเดี๋ยวไม่เอาหัวทอง
เดี๋ยววาง เอาครับเดี๋ยว
อ๋อจะถ่ายรูป เฮ้ยเดี๋ยว ให้ดูพูดก่อน โอ้โหจะเอาแล้ว
ใจร้อนใจร้อน
นะ มั่นด้วยความมั่นใจ มั่นด้วยความจริงใจและเชื่อมั่น และจะดูแลหญิงคนนี้ตลอดไปจนชั่วชีวิต มั่น โอเค
ข้าง
เอาเขินเอามันทับมือไหนไหนทับไหนวะ
บิดมือ เอามือเข้าเลยครับมือ
อ่าครับ
จับแบบนี้หน่อยแบบว่าไม่ต้องเอามือบัง
เอาดีเอาให้ป้า
มือนี้โชว์แหวนนะครับ มือเจ้าบ่าวโชว์แหวน
ไม่ให้ทำท่าสวมแหละแต่บิดอย่างนี้บิดมือ
ไม่สวมครับแต่ว่าบิดมือมาโชว์แหวนนะครับ จับแบบจะสวมจับเงี้ย
แล้วใส่แบบเอียงมือออกมาหน่อย
แทงมาตะแคง
โอเคครับ
แทงแหวนมา
พี่แบงค์ถอยหลังหน่อย มองกล้องนะครับมองกล้องรูปหนึ่งครับโอเคมองกล้องครับอีกรูปหนึ่งเอาค่อยๆส่งมาครับค่อยๆส่งไปครับโอเค
เอานะเอานะ เอานะ
แล้วมองหน้ากันหน่อยครับมองหน้ากันหน่อยยิ้มกันโอเค
ตาหน่อยตบตาด้วย เฮ้ย ระหว่างหน้าเจ้าบ่าวหน้าเจ้าสาวฝ่ายชายฝ่ายหญิงใครแดงกว่ากัน
มองกล้องอีกรูปหนึ่งครับมองกล้องแล้วยิ้มอีกรูปหนึ่งโอเค เจ้าสาวหอมแก้มเจ้าบ่าวหน่อย
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เจ้าบ่าวนี่ใจโตมโหฬารขนาดเจ้าทองมาเพิ่มให้เจ้าหญิงยังไม่เอาใจกว้างมากเขาให้เราแล้วเราต้องกราบพี่เขาหน่อยสิ กราบที่ไหนดีกราบที่ไหนดี
พี่ครับ
นั่นมันต้องกราบที่ใจใจเขาใหญ่
ริมนี้ออกเลยครับริมนี้ออกหน่อย
กราบที่ใจนะเจ้าบ่าวนี่แอนน้องจับหัวไว้ กดหัวไว้กดหัวไว้ดิ
โอเค หอมที่หัวเลยหอมที่หัวเลยโอเค
เออ นี่ว่าของเราของเรานะ
วันเดียวแหละ
รอบเดียวแหละ
เอาละตอนนี้ก็เป็น เสร็จของเจ้าบ่าวไอ้เจ้าฝ่ายชายแล้วทีนี้เป็นของฝ่ายหญิงก็ไปรับแหวนเหมือนเดิมไปกราบคุณปู่คุณย่า คุณพ่อคุณแม่กราบตรงกลางแล้วจะได้3 ครั้งกราบแบบมือแล้วรับแหวนมาลูกมาสวมให้พี่เขา
บาง บางเข้าแก๊งเราแล้ว
กราบ ช้าๆใจเย็นๆ
มันเคยตัว
จะรีบไปส่งตัวเลยเหรอ
กอดด้วย กอดแม่ด้วย กอดแม่ด้วย
ปูร้องไห้แล้วนะปูร้องไห้แล้ว พี่เดี๋ยวแต่ง เดี๋ยววันแต่งปูยกที่ให้อีก 2,000 ไร่นะ กอดพ่อแม่ด้วยลูก โอ้โหเมื่อก่อนคุ้มเลยกอดทีเดียวเลย2 คน มานั่งใกล้ๆกัน
อันนี้ผมไม่ต้องไหว้ใช่ไหมครับ
มันแล้วแต่พิธีกรสั่ง อย่าตัดแสดง อ้าวจับแหวนดีๆเอาเลยสวมเลยลูก เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน สวมด้วยความเชื่อมั่น สวมด้วยความมั่นใจ จะขอดูแลผู้ชายคนนี้ตลอดไปจนชั่วชีวิตอ้าว รับมาแล้ว นี่ฮ่าฮ่าฮ่า
ล้อแบบสะใจมาก
ร้องแบบสะใจจริง
เอามองกล้องหน่อยครับของมองกล้องรูปนึงโอเคยิ้มให้ครับยิ้มให้กล้องหน่อยครับโอเค
ๆตบตาหน่อยตบตาหน่อย
ยิ้มให้กันเขินเขินกัน
ตบนานๆ
สาวมองรอบนึงรอบนึงรอบนึงมองหน้าแล้วเขินเขินกันหน่อยโอเค โอเค
ยังไม่เรียบร้อย ยังไม่หอบกันเลย
ยัง ทีเนี้ย น้องเขาให้แหวนเราแล้ว เราก็ต้องขอบคุณเขา เราเป็นผู้ชายไม่ต้องไหว้แล้วลูก บรรจงไปที่นี่
นี่
ให้พี่เขาขอบคุณซะดีๆเลียงแก้มไปให้พี่เขา เอานะเอานะเอาผู้หญิงก่อนเดียว ไม่ผู้ชายหน้าแดง นี่ผู้หญิงก็หน้าแดงผู้ชายหน้าแดง เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลย
มืออย่าซุกซนเลยครับ มืออย่าซุกซน
อ่า
ไป
เอา
虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。
วางที่พ่อตาเลย เอาได้เปล่า
อ้าวน้องเอาสร้อยมาสร้อย สร้อย สวมคอก่อนหรือข้อมือก่อนมี อะไรบ้าง สร้อยคอ สวมคอก่อนก็ได้ ถ้าไหนถนัดเอาไหนก่อนก็ได้ไม่เป็นไร คล้องหลังมาแล้วมาติดข้างหน้าจะดู นั่นคล้องหลัง
ไม่อยากทำแรงครับ รักมาก
รักมากมีอะไรสารภาพไปเลย
ต้องดูแลให้ดี
จะดูแลดีๆจะรักน้องคนเดียวรักน้องฝุดๆ อ้าวใส่ข้อมือ
พอแล้วมั้งป๋าแค่สร้อยคอก็พอ
นะ
เอา
แล้วแต่ คุณแม่จะรีบไปไหน
เปล่า
อ๋อจะได้ให้แขวนให้แม่มั่ง
ช้าง
อ๋อ
ไม่ช้างจะได้ชนเนี่ยสักที พ่อใหญ่หิวครับ
และอีเส้นใหญ่อันนั้นอะไร
เดี๋ยวไว้คล้องใจครับ
อ๋อไม่คล้องใจเอาโอเค ถ้าจะเอาแบบนั้นก็ได้ตามสบาย นะครับพิธีหมั้นในวันนี้นะครับก็ เห็นจะเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับตามเป้าหมายตามกำหนดกฎการนะครับก็ทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความราบรื่นทั้งสองฝ่ายก็เห็นพ้องต้องกันว่าคู่นี้เหมาะสมที่สุด นะครับและในวันนี้ขอให้ทั้งสองคนจำไว้ว่าวันนี้มีทั้งคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเพื่อนๆทุกคนมาเป็นสักขีพยานในงานจับจอง ตัวทั้งสองคนว่าจะเป็นคู่ชีวิตกันในวันข้างหน้า จะเป็นคู่สามีภรรยาจะอยู่กันจนเฒ่าจนแก่ต่อไปนี้จะทำอะไรเราให้นึกถึงว่าใจตรงเราอยู่คนเดียวเรามันใจดวงเดียวตอนนี้เราไม่ใช่ใจดวงเดียวใจเรามันสองดวงเพราะฉะนั้นสองดวงก่อนทำอะไรต้องปรึกษากันซึ่งกันและกันถ้าฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยฝ่ายหนึ่งเห็นด้วย อีกฝ่ายหนึ่งไม่เห็นด้วยก็อย่าทำปรึกษาให้มันเป็นแผ่นเดียวเหมือนใจดวงเดียวนะครับมันจะได้มีชีวิตที่ราบรื่นไปตลอดรอดฝั่งนะครับก็วันนี้ นะครับผมก็ในฐานะพิธีกร ผมจะขออวยพรโดยอำนาจคุณขอพรจากคุณพระรัตนตรัยให้นะครับ พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานังขออาราธนาคุณพระคุณเจ้าองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์องค์สมเด็จพระพุทธชินราชสมเด็จพระพุทธโสธรสมเด็จพระพุทธจารย์โตหลวงพ่อโตหลวงปู่โตเสด็จพ่อรห้าหลวงปู่ทวดหลวงปู่มั่นหลวงปู่คงบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในหลวงแห่งรัชกาลที่9พระคุณพ่อพระคุณแม่เทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิตอยู่ในณสถานที่แห่งนี้ณโลกแห่งนี้จงมาช่วยอำนวยอวยพรให้คู่ หญิงชายทั้งสองที่มีการมั่นหมายกันในวันนี้ขอให้ชีวิตของเขาจงดำเนินไปด้วยความเจริญรุ่งเรืองพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บภัยพยันอันตรายใดๆทั้งปวงที่จะมาแพร่พานให้อันตรธานหายไปให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเจริญในหน้าที่การงานกิจการการค้าการขายการทำธุรกิจก็ให้ประสบแต่ความสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ ด้วยวาจาใดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้พูดไปแล้วในณสถานที่แห่งนี้วาจาใดคำพูดใดกิริยาใดที่ข้าพเจ้าทำไม่ถูกต้องหรือไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ข้าพเจ้าขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ